สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับพลวัฒน์ฟาร์ม วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สวนของผมเช่นเคยนะครับ ช่วงตอนเย็นนะครับ5 โมงเย็นเกือบจะ6 โมงเย็นนะครับ วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมา รีวิวแก้วมังกรสายพันธุ์เหลืองอิสราเอลนะครับ ซึ่งดอกกำลังใกล้จะบานแล้วครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมก็จะพาท่านผู้ชมไปชมกันเลยครับว่าแก้วมังกรเหลืองอิสราเอลที่ผมปลูกไว้ จะ ดอกดกแค่ไหนนะครับ ไปชมกันเลยครับ โอเคครับนี่นะครับก็จะเป็นแก้วมังกรสายพันธุ์เหลืองอิสราเอลของผมนะครับก็จะมีประมาณ 5 เสานะครับ เสาแรกนี้ไม่ใช่สายพันธุ์เหลืองอิสราเอลนะครับ เสาแรกนี้อาจจะเป็นสายพันธุ์ เหลืองโคลัมเบียนะครับนี่ครับ เหลืองโคลัมเบียยังไม่ออกดอกนะครับปลูกพร้อมกันนะครับกิ่งยัง ไม่ไปหน้ามาหลังเลยนะครับปลูกมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ และนี่คือเหลืองอิสราเอลนะครับ หลังจากปีที่แล้วนะครับ ที่ใครติดตามช่องของผมอยู่นะครับผมก็มารีวิวนะครับ ลูกก็ยังไม่เยอะนะครับกิ่งก็ยังไม่เยอะสำหรับปีนี้กิ่งก็เริ่มแตกออกมาเยอะแล้วนะครับนี่นะครับ สำหรับ ต้นเสาแรกนะครับนี่นะครับ ก็มีประมาณ 1 ดอกนะครับกิ่งก็เริ่มแตกออกมาเรื่อยๆนะครับ กิ่งยังไม่แก่นะครับดอกก็ยัง ไม่เยอะนะครับ กิ่งก็เพิ่งอ่อนอยู่ครับกิ่งยังไม่แก่นะครับ นี่ครับสำหรับ ดอกแรกนะครับบานไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้ประมาณ1 ทุ่มนะครับ นี่คือ รุ่นต่อไปนะครับกำลังเริ่ม เป็นดอก จุ่มๆออกมาแล้วนะครับนี่ สำหรับเสานี้นะครับ กิ่งที่แก่นะครับก็จะเริ่มทยอยออกมาเลยนะครับ กิ่งนี่ก็ยัง อ่อนนะครับยังไม่แก่ครับแตก กิ่งก้านสาขา เมื่อแก่เขาก็จะเป็นดอกอย่างนี้ครับ นี่ครับก็รีวิวนะครับบานไปแล้วนะครับ ผมไปพาท่านผู้ชมเดินชมนะครับ เสาแรกนะครับกิ่งเยอะแต่ดอกยังไม่เยอะนะครับ แล้ว เราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่า เขาจะติด ลูกไหมครับ เขาจะสลัดลูกออกไหม นะครับก็ EP ต่อไปผมก็จะมา พาท่านผู้ชมมารีวิวอีกครั้งนะครับก็ EP นี้ก็มารีวิวก่อนนะครับ นี่เสานี้ก็ยังไม่มีดอกเลยนะครับ นะครับ ส่วนเสานี้นะครับนี่นะครับ ดอกกำลังจะบานนะครับของวันนี้นะครับเวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับ ดอกเขาก็จะบานแล้วไปจนถึงเช้านะครับ6 โมง ถึง1 โมงนะครับ นี่ดอกเขา กำลังใกล้จะบานนะครับตอนนี้เวลาก็ 5:56 นะครับ5 โมงเย็นนะครับ56 นาที ประมาณ1 ทุ่มนะครับ นั่นก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้กำลังจะบานของวันนี้นะครับ ส่วนเสานี้ก็มีประมาณ2 ลูกนะครับ เสานี้นะครับ ก็เยอะนะครับ1 2นะครับจะบานวันนี้มี1 2แล้วก็3นะครับ3นะครับ ส่วน3ดอกนี้ดอกนี้ก็บานไป เมื่อ2 วันที่แล้วนะครับ วันก่อนนะครับดอกนี้บานเมื่อวานนะครับ2 ดอกนี้บานเมื่อวานนะครับ3 ดอกครับนู่นนะครับ ส่วนวันนี้ก็ กำลังจะบานนะครับ3 ดอก เสานี้ก็ยังไม่เยอะนะครับ ก็เริ่มขยายพันธุ์เรื่อยๆนะครับมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ส่วนเสานี้ก็จะเป็น สายพันธุ์ แดงซุปเปอร์บิ๊กนะครับก็เพิ่ง กิ่งก็เพิ่ง แตกแขนงออกมานะครับ ได้เท่านี้นะครับ นี่ครับก็ติดดอกไปแล้ว บานไปแล้วเมื่อวานนะครับแล้วเราก็จะมาลุ้นกัน ว่าเขาจะติดลูกไหม นะครับ ผมก็ปลูกขยายพันธุ์หลายสายพันธุ์นะครับนี่ก็เป็นแดงซุปเปอร์บิ๊กนะครับ ส่วน2เสานี้นะครับเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับที่ผมสั่งมา คามิเลียนนะครับ สำหรับแก้วมังกรสายพันธุ์นี้คามิเลียนนะครับแก้วมังกร2สีนะครับ ก็เพิ่งขยายพันธุ์ได้นะครับ ซื้อมา1กิ่งนะครับ กิ่งละ 1,500 บาทนะครับ โคตรแพงครับ แพงที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ ผมก็ซื้อมา1กิ่งนะครับ ความยาวประมาณ40 เซนนะครับ 1,500 บาทแล้วผมก็มาตัด นะครับหาร3ก็ได้3กิ่งนะครับนี่1 2 3นะครับ ก็ขยายนะครับ ก็เริ่มยาวขึ้นมาแล้วนะครับ ใกล้จะสุดเสาแล้วแล้วก็เสานั้นก็เหมือนกันครับ นะนี่ครับ เมื่อแตกยอดออกมาผมก็ตัดนะครับ ตัดแล้วก็มาเสียบใหม่นะครับ นี่ คามิเลียนนะครับ คามิเลียน แก้วมังกร2สีนะครับ ข้างใน จะมีทั้งสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับ ปนๆกันนะครับ โอเคครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ว่างๆนะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ ผมก็พาท่านผู้ชมมารีวิว แก้วมังกรเหลืองอิสราเอลนะครับ ดอกกำลังใกล้จะบานแล้วนะครับ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ EP ต่อไปผมก็จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า ดอก แก้วมังกรที่บานไปแล้วนะครับ จะติดลูก เยอะไหมนะครับ ผมก็จะมาพาท่านผู้ชมมารีวิวอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอ จบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ